ถ่ายได้ยังถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ คลิปนี้สาวเอ๋พาพี่น้อง ดำนาเด้อค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วเฮาโลกกาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ คลิปที่แล้วเฮาโลกกาคลิปนี้พาพี่น้องมาดำนาเด้อค่ะ ดำนา เขาไร่เบอร์รี่เฮาค่ะ พี่น้องค่ะ ดำนาเอาบรรยากาศค่ะไม่ได้เอาข่าว <laughs> ดำนาเอาบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะข่าวสามก่อ มาเด้อค่ะ มาดำนาซอยกันค่ะ
มาค่ะพี่น้องมาดำนาซอยกันค่ะสาวเอ๋พาพี่น้องมาดำนา อ่าเอาบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสาวเอ๋มีนาหลายทุ่งอยู่ค่ะแต่ว่าก็ หว่านเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ่งไว้แค่ไร่เดียว ไร่เดียวเพื่อที่จะเอาข้าวพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดำเอาแนวคือเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะก็เลยมาดำเอาไร่เดียวแต่ว่าไร่ใหญ่ ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เมื่อยเติบอยู่ค่ะพอได้ ออกเหื่อออกกำลังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไร่นี้ก็ดำทั้งเบิดประมาณสองมื้อเดะค่ะ ดำอยู่สามคนสี่คนค่ะพี่น้องค่ะ สาวเอ๋ก็หลกกล้ายามมื้อเช้าเนาะค่ะ หลกเสร็จแล้วก็สวยสวยมาก็มาดำค่ะพี่น้องค่ะ ดำเอาหยังว่าติดำเอาคอนเทนต์ค่ะพี่น้องบ่บ่มีหยังหลายค่ะ <laughs> ดำเอาคอนเทนต์เนาะค่ะพอได้หลายคลิปอยู่ค่ะพี่น้องค่ะมาลงอ่าให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะค่ะกับดำเอาบรรยากาศเนาะค่ะ ภาพเก่าๆสมัยแต่กี้ให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องสาวเอ๋ก็งึดงึดเนาะค่ะงึดแต่ว่าอั่นสมัยแต่กี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่มีอั่น หว่านข้าวแหมค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีแต่ดำนาเนาะค่ะ ดำนาเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่จั่งใดเพิ่นดำเบิดเนาะค่ะ สาวเอ๋ดำไร่เดียวแล้วปวดหลังปวดเอวว่าซั้น เห็นเพิ่นดำเป็นเดือนเนาะค่ะคือสิเมื่อยแรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โอ้โอ้ยนายนายดำส่ำนี้ก็ สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งไร่นาค่ะพู้นล่ะค่ะสั่วสิสุดฮอดแต่ลงหน้า หน้าแล้งค่ะ กว่าสิแล้ว ก็สิเมื่อยเติบอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้สาวเอ๋พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศดำนาเนาะค่ะ เอาเอาย้อนยุคเอาแบบสมัยเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดำนาข้าวไรเบอรี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเอ๋กับพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศเอาประมาณนี้เนาะค่ะ ฝากไปถึงผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะดำเอาบรรยากาศสมัยเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเอ๋ก็สิขอตัวไปดำนาให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเอ๋เด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ